ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดากำลังจะออกไปนอกบ้าน ก็จะเตรียมพกขนมไปกิน แล้วก็ถือโอกาสมาแจ้งข่าวสารเรื่องถั่วข้าวโพดเฮียโบ๊ทด้วยนะจ๊ะ ก็คือว่าตอนเนี้ย เฮียโบ๊ทกับกวางเดี๋ยวจะกลับมากลับมาที่บ้านกลับมาที่สระบุรีบ้านโซดา น่าจะอยู่ส่งของประมาณเป็นอาทิตย์ค่ะ ก็ยังไงก็รีบสั่งรีบออเดอร์อะไรนะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะส่งของวันสุดท้ายประมาณวันที่หนึ่งค่ะ ยังไงก็รีบไปสั่ง เดี๋ยวถ้าเกิดหยุดเป็นอาทิตย์เดี๋ยวจะไม่ได้ของนะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ไลน์ไว้บนหัวคลิป ไปสั่งเอาเลย แล้วก็จะมาหม่ำไม่ได้กินสองสามวันเพราะร้อนใน แต่ตอนนี้หายแล้ว ตอนนี้ก็เหมือนเดิมจ้า ถั่ว แต่โซดาไม่รู้นะว่าเฮียโบ๊ทมีรสไหนหมดหรือเปล่า ยังไงก็ไลน์ไปถามเอาเอง แต่ตัวแทนมีทั่วประเทศ ถั่วก็เหมือนเดิม มีปูขน มีถั่วเขียวรสปูขน ถั่วเขียวรสกระเทียม ถั่วเขียวรสออริจิ ถั่วเขียวรส สไปซี่ แล้วก็มีถั่ว ปากอ้ารสปูขน แล้วก็รสซอสไก่แหม่มเยอะมากเลยเนาะ แล้วก็ข้าวโพด แต่ว่าโซดา ข้าวโพดโซดามีแค่สามรส เพราะโซดาชอบกินสามรส แต่ว่าจริงๆอ่ะมีมีออริด้วยอะไรด้วย ยังไงก็ไปสั่งได้ อันนี้โซดากินอะไรอยู่ตะกี้ อ๋อ ชีส อร่อยมาก กินจนพอง กินจนร้อนใน เพราะกินเยอะมากจริงๆ อร่อย มันเพลินมาก เราก็ไม่มีใครกินเยอะเท่าโซดาหรอก โซดาเป็นคนนี้กินอะไรเยอะมาก และประเด็นคือ ไม่ยอมกินน้ำ เป็นโรคไม่กินน้ำ ก็เลยเป็นร้อนใน อือหือ เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวกินได้หลายอย่าง แบบนี้รสชีส เอารสโนริดีกว่า มีชีสบาร์บีคิว โนริ ออริ ราดนะตอนนี้นะ อือหือ ฟินกำลังเตรียมของกิน ไปกิน ระหว่างทาง ถ้าวันออกบ้านนี้ก็จะกินเยอะระเบิดมาก แล้วก็มาแจ้งให้เฮียโบ๊ทด้วย เพราะว่า เดี๋ยวหยุดอาทิตย์หนึ่งแล้วจะแบบ ไม่ได้บอกก่อน แล้วก็จะมาค้างไม่ได้ไม่ได้ต้องบอก มากินข้าวโพด เอ้ย มากินถั่วกันเถอะ ถั่ว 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 อยากกินรสอะไรดี กินออลิเดี๋ยวออลิจะแบบโซดากินมานานแล้วแหละ ถ้าทุกคนตามจะรู้ว่าโซดากิน เขาไม่ได้มาขายแต่ว่าโซดากินตลอดเพราะว่ามันเป็นรสเหมือนรสเค็มเกลือเกลือธรรมดา มันดีอ่ะ เจก็กินได้ ไม่ได้กินมาสองสามวันเครียด วันนี้ได้กินดีใจ รสออลิตัวเขียว จะเค็มๆธรรมดามันๆแล้วก็ วันนี้อยากกินซอสไก่จังเลยอ่ะปกติไม่ค่อยชอบรสซอสไก่เท่าไหร่ แต่หลายๆคนชอบซอสไก่มากเลยนะโซดาก็งงว่าเอ๊ะ มันเป็นช่วงๆเนาะบางทีเราก็ชอบ บางทีเราจะเหมือนว่าช่วงนี้อยากกินอะไร ก็จะบ้านนั้นแต่ถ้าหลักๆจริงๆโซดาชอบกระเทียม อืม มันจะแบบ ถั่วปากอ้า รสมันจะไปทางหวานออกหวานหวานละมุน หอม อืมอืมอืม ไม่ได้กินซอสไก่ตั้งนานอืมพอกินแล้วอร่อยดีเหมือนกันเนาะ ถ้ากินแต่กระเทียมส่วนมากเยอะ อืมกระเทียม กระเทียมจะแบบ ฉุนฉุนแรงแรงๆ ส่วนรสนี้ก็เป็นรส number one น่าจะขายดีที่สุดเลยมั้งมันแซ่บ อันนี้รสใหม่ spicy ถั่วเขียวรส spicy เออไม่เคยนับเลยเดี๋ยวนี้หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปดอือหือไม่น่าเชื่อ แปดเลยใช่ไหมนะ รู้สึกว่าเหมือนห่อนี้มันอ้วนๆไง ก็เลยเอ๊ะ มันจะเยอะเยอะจริงๆถั่วเขียวอ่ะจะเยอะกว่าถั่ว ถั่ว ปักอ้า มา spicy กัน spicy spicy ก็จะเหมือนแซ่บๆได้กลิ่นแบบ พริกไทยพริกพริก เหมือนกับ ว่าไปเรื่อย ใครชอบแนวแซ่บเพิ่มขึ้นอ่ะแนะนำเป็นถั่ว แนวแนวเนี้ย จะออกแซ่บ อือหือกินอะไรดี กินอะไรอีกดีแต่ฉันอยากกินข้าวโพด ข้าวโพดอร่อยมาก เพลิน ระหว่างขับรถกินถั่วข้าวโพด เหมาะมาก กินข้าวโพดทีหนึ่งสามสี่ห่อ ถั่วก็ไม่ต้องพูด แหลก โอ๊ย มา รีวิวให้ดูกับถั่วและข้าวโพดแล้วก็แจ้งข่าวสารนะจ๊ะอย่าลืม รีบไปสั่ง น่าจะ ก่อนวันที่หนึ่งเฮียโบ๊ทน่าจะส่งวันที่หนึ่ง เพราะเดี๋ยวจะกลับบ้านมาเชงเม้งมานู่นนี่นั่นก็เดี๋ยวจะไม่ได้ส่งหลายวันยังไงก็รีบไปสั่งนะจ๊ะเดี๋ยวให้ไลน์ไว้บนคลิป ต่อแล้ว ไปแต่งตัวเพิ่มยังแต่งตัวไม่เสร็จ มาอัดให้ กับถั่วแล้วข้าวโพด มีอะไรอีกไม่เอาละ แต่งตัวก่อน ไปแล้วจุ๊บจุ๊บ